สวัสดีครับ อยู่กับช่อง First Game Channel อยู่เกม บี จี บี เอ อยู่กับ part ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ลุยต่อนะครับ มันอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน เราก็งงนะ คือมันต้องมาฝั่งนี้ โอ้ เรารู้ เรางงๆอยู่พอตัวนะ แต่ว่าก็เริ่มรู้แล้วแหละว่ามัน ว่ามันยังไงนะครับ คือเข้าใจแล้วแหละ เออ เราก็งงๆนะครับ ลองไปเรื่อยๆดูนะ เออ ไม่ใช่ทางนี้นะครับ ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้า ลาทิอาร์ตหายไปแล้วนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ งง เฮ้ย หายไปได้ยังไงวะ เออ ทำเคสอย่างอื่นนี่หายไปเลยนะครับ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมงงมาก นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ไงครับ ทุกคนเจอแล้ว โอ้ นะ นี่แหละครับ ที่นี่แหละ ที่นี่แหละครับ โปเกมอนก็ในตำนานของแท้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเจอนะ นี่ลาวาแล้วเนี่ย โห โปเกมอนในตำนานอยู่ตรงนี้นะครับ โห ผมว่าแล้ว เข้าไปในถ้ำนี้ นั่นไงครับ อืม โมคอมแบทครับ โอ้ โซล่ากัน ทัน โอ้ my god เอ้าได้ผลอีกเจริญ พลังแห่งแสงแห่งดวงดาว <laughs> ถ้าอะไรกูก็ไม่รู้โง่ๆไปนะครับ เอาละปิกาจูมา จับง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่หนุกดีครับ เนาะ ต้องจับยากๆนะครับ โปเกมอนตัวนี้อย่างเจ๋งเลยครับ ทันเดอร์โบ ทรายไฟ ทะเลทรายแบบไฟ ติดเบิร์นด้วยเหี้ยโอ้เจริญละ โอ้ my god เอ้าเก่งเลย ทุกคนขอขออภัยนะนึกว่าอะไรที่อีก สักครู่สักครู่สักครู่ ลืมตัวนะครับทุกคน เลเซอร์ดวงดาว ครับแล้วกัน ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย ทะเลทรายไฟ เซฟได้ไหมครับน้อง ไปเขา โอ้โหยังตายอีก ได้ ดูเอา ไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าถ้างั้นก็จับเลยแล้วกันนะ อันต้าบอลนะครับ ไม่ได้เนาะ ไซโค เวฟ อันต้าบอล อุ้ยสามฮิต เกือบได้ไอ้สัตว์ถ้าติดนึงก็คือได้เลยนะน่ะ ตายนะครับน้องเอ้ย เอาเป็นว่าถ้ามังกรมามังกรกับมังกรสู้กัน เจ้านี่ก็ดูคล้ายๆเหมือนมังกรนะเออ เจ้านี่มันอยู่ในเจนห้านะครับ ชนะ โอ้ย เรียบร้อย อันตรมอน จับได้แล้ว โปเกมอนในตำนานตัวนี้สุดยอด จับได้แล้วนะครับ ว้าว ได้ของด้วย โอเค ออกจากนี่เลยนะครับน้อง มียางไหม เอฟเข็บลบ ออกนะครับ ไฟล์ได้โปเกมอนในตำนานมาแล้วนะครับ อืม โอเค สวย ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ